ของพี่นิเวศ 5 ปีแล้วนี่งานอย่างนี้ทำซ้ำๆบ่อยๆ6เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยดูงานแบบเนี้ย5 ปีก็ยังอยู่อย่างเงี้ยลองถามดูว่าใครกล้ายืนยันไหมว่าปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดหลังจากทำเคลือบแก้วพอดีมีประเด็นลูกค้าเจอร้านเคลือบแก้วที่บอกว่าของเราเนี่ยทำซ้ำขัดเคลือบใหม่ให้ทุก 6 เดือนแต่ร้านที่บอกว่าโอ้ไม่จำเป็นเหมือนประมาณว่าน้ำยาไม่ดีมั้งถึงเคลือบใหม่เดี๋ยวมาดู 2 ประเด็นภาพจริงผลลัพธ์ของงานสิ่งที่ลูกค้าจะมองเห็นแล้วก็เรื่องทฤษฎีด้วยหลังจาก 6 เดือนเข้ามาเนี่ยเรามาจับขัดใหม่อย่างนี้เพื่อให้มันเงาอย่างนี้เลยแล้วก็เคลือบแก้วใหม่คันนี้ทำไปปีกว่านะครับก็ขัดใหม่เคลือบใหม่อย่างเงี้ยขนาดฟิล์มนะของพี่นิเวศทำเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2562 นะครับ 5 ปีแล้วนี่งานอย่างนี้ทำซ้ำๆบ่อยๆขัดบ่อยๆเคลือบบ่อยๆ 6 เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยดูด้านข้างหน่อย งานแบบเนี้ย5 ปีก็ยังอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ body นะเนี่ยทำมา 5 ปีดูพลาสติกดำสะอาดไม่กร้านโดนแดดทุกวันแล้วก็เคลือบใหม่6 เดือนนะครับดูห้องเครื่องบ้างมาทุกครั้งที่เข้ามา 6 เดือนห้องเครื่องจัดการให้อย่างนี้เลย มาดูแล้วแม็กยังเงาใสวิ้งเหมือนเดิมสนิมผมเบรกไม่มีเลยนี่ 5 ปีแล้วนะเดี๋ยวไปฟังทฤษฎีกันบ้างว่าเคลือบแก้วอยู่ได้นานกว่าจริงแต่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้บ้างแล้วควรจะทำอะไรกันแน่ไปดูกันเลยครับอันนี้คือชิ้นงานสีรองพื้นสีจริงแลกเกอร์แลกเกอร์นี่เราจะหนาประมาณสัก 40 ไมครอนนะประมาณ 2-3 ไมครอนเท่านั้นชั้น coat นะถามว่าโอ้มันอยู่ได้เกิน 6 เดือนไหมฝรั่งเขาเคลมมาเกินอยู่แล้ว 3 ปี 5 ปี 7 ปีถาวรบ้างแต่ว่าอยู่แล้วสวยไม่สวยนี่อีกเรื่องไงสมมติง่ายๆเนี่ยตัวชั้น coat เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่ไปขัดหนักๆขัดแรงๆขัดแบบขนกงขนแก่นะตัวนี้ก็ยังอยู่ไม่ไปไหนหรอกแต่ผมสมมุติอย่างนี้นะไปจอดใต้ต้นไม้ฝนตกลงมาเจอคราบน้ำรวมกับยางไม้มาปนขี้นกมาเกิดอะไรมลภาวะทับถมขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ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 มันจะเกิดปัญหา2อย่างนะครับปัญหาส่วนเกินก็คือมาทับถมแล้วก็ทำให้ตัวชั้น top ของตัว coat เนี่ยทำงานเรื่องไล่น้ำอะไร drop ลงหมดเลยการไล่น้ำการลดแรงเสียดทานจากลื่นก็ลื่นน้อยลงเห็นไหมมันไปทับถมแล้วก็ไปกัดตัว top coat ของตัวชั้นเคลือบได้หมดเลยนะฮะตัวนี้เกิดได้หมดเลยลองถามดูว่าใครกล้ายืนยันไหมว่าปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดหลังจากทำเคลือบแก้วเกิดขึ้นครับแต่ถามว่าชั้นเคลือบยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะฮะแต่มันสวยไหมล่ะนี่คือคำถามแล้วถ้าไม่สวยแล้วทำยังไงควรจะกลับมาทำใหม่ทำซ้ำไหมล่ะฝากไว้คิดนะครับ